เฮ้ยน้องดาบมันจะโดนหน้าพี่นะ
แต่รถนี่เป็นรถผู้ป่วย อยากลองนั่งสักครั้งจังเลยนะ
เฮ้ยแต่นี่มันรถผู้ป่วยนะ
อ๋อได้ เอ้ยดู
ไปกัน
ให้พวกเธอโกหกฉันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ใบหยกหลบแล้ว
ในที่สุดฉันก็ได้รถวีลแชร์เอาไปอวดคุณพ่อดีกว่า
เฮ้ย ไม่สบายยังจะออกมาข้างนอกอีกนะใบหยกนี่มันลำบากฉันนะเนี่ยก็คุณหมอบอกว่าถึงไม่สบายก็ต้องให้ออกมาสูดอากาศด้วยจะได้หายไวๆไง อุ้ย ติดเลยเนี่ย โอ้ยใบหยกเอ้ย โอ้ย
ชา ให้ชาให้ชาให้ชา
เฮ้ยน้องดาบมันจะโดนหน้าพี่นะ
แล้วพี่จะเอาหน้ามาใกล้ดาบผมทำไมครับเอ๊ะ แต่รถนี่เป็นรถผู้ป่วย อยากนั่งจังเลยอยากลองนั่งสักครั้งจังเลยนะ
เฮ้ยแต่นี่มันรถผู้ป่วยนะสำหรับคนที่ไม่สบายอ่ะ
ผมก็ไม่สบายเหมือนกันแหละ
โหแกล้งไม่เนียนเลยอ่ะอยากจะนั่งรถแต่ทำได้แค่นี้หรอ
อ๋อได้ เอ้ยดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไง ฉันทำตัวฉันเจ็บขนาดนี้พวกเธอจะให้ฉันนั่งหรือยัง
เฮ้ยไม่ได้นี่มันของพวกฉัน ไปกัน
ให้พวกเธอโกหกฉันเหรอ
เฮ้ย
จะร้องไหมด่าของผมจะร้องไหม
เฮ้ย ใบหยกหลบแล้วใบหยกลุกแล้ว เฮ้ยใบหยก
ในที่สุดฉันก็ได้รถวีลแชร์นั่งเล่นดีกว่าเว้ย เอาไปอวดคุณพ่อดีกว่า คุณพ่อครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยแชมป์
ตอนที่ขาผมเป็นแผล ผมอยู่ใกล้อนามัยใกล้บ้านนะครับเลยขอยืมรถวีลแชร์เข้ามาคุณพ่อช่วยเข็นผมหน่อยสิ
อ๋อก็ได้ลูกก็ได้ มาเดี๋ยวพ่อเข็นให้นะ
ไปแล้วครับคุณพ่อ
ไป
โยโฮ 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 ยกล้อหน่อยครับคุณพ่อ
ได้ลูกได้ เฮ้ย ไป
หยุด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 หยุ
เฮ้ย
นี่แหละค่ะคุณแม่ คนที่ขโมยรถวีลแชร์เราอ่ะ
สองพ่อลูกนี่เหรอลูก
ไม่ใช่นะคะคุณแม่ น่าจะเป็นไอเด็กอ้วนนี่คนเดียว คุณพ่อเขาอ่ะไม่เกี่ยวหรอก
นี่มันอะไรอะแชมป์
ผมไม่ได้ขโมยนะครับคุณพ่อ เขามาตู่ผม
นั่นไงนั่นไง ลูกฉันจะเป็นขโมยไปได้ยังไง แม่ลูกสามคนนี่นะเป็นคนขี้โกหกใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับ
ไม่ได้ขโมยอะไร นี่มันวีลแชร์ฉันนะ
วีลแชร์ของพวกคุณอะไร ลูกผมน่ะขาเป็นแผล เลยได้รถวีลแชร์นี้มา คุณน่ะพวกโกหกใช่ไหม18 มงกุฎหรือเปล่าเนี่ยวีลแชร์น่ะมันก็หน้าตาเหมือนกันหมด แล้วไหนอ่ะเป็นหลักฐานว่ามันคือวีลแชร์ของคุณนะฮะ
ใช่ครับพ่อ วีลแชร์นี้มีอันเดียวในโลกหรือไงอย่ามาตู่นะ
แต่ฉันน่ะมีใบรับประกันสินค้าจากร้านเภสัชที่ฉันไปซื้อมานะ คุณจะดูหรือเปล่า แล้วคุณน่ะมีไหม
นี่ลูกไปขโมยของเขามาจริงๆเหรอลูก
ใช่ครับพ่อ ผมขโมยมาเอง
ทำไมลูกไปขโมยเขาแบบนี้ล่ะลูก แล้วแผลที่ขาหนูน่ะที่บอกว่าเป็นแผลแล้วได้รถวีลแชร์มาน่ะเรื่องโกหกอย่างนั้นเหรอแชมป์
จริงครับพ่อ ผมเอาดาบมาทำผมเอง
งั้นแสดงว่ารถก็ไม่ใช่ของเรานะสิ ไปเร็วแชมป์ลงจากรถแล้วลูก อันนี้ครับ
อ่ะต่อไปคุณกับลูกก็อย่าทำแบบนี้อีก สั่งสอนลูกคุณดีๆด้วยล่ะ
ใช่ใช่
กลับบ้านกันเถอะลูก
ค่ะแม่
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรอง